ฮัลโหลสวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับผมเบอร์จอทีวีอยู่กับใครครับ
แม่งก็คองตาย
เขามาจากแมงโก้ไพเดตตอนนี้อยู่หลังบ้านของน้อง
อุ้ยทำเค้กทำเค้ก
ขับเค้กหาอะไรยังไม่ได้เข้าเกมเลยปะ
กด
เกิดกดเล่นหลายคนเข้าไปเล่นหลายคน กดซีเออกดเออดีมาก กดอันที่อันอัน อัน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 
อันไหน
อันสุดท้ายนี่เลื่อนเลื่อนเลื่อนก่อน อันที่สิบ หนึ่งสองเออกดไป
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวสร้างห้องให้
ไม่ทางไกลเทียงไข่ตะไบผ้าไหมอะไรของมึง
ลุงข้าวใครชื่อลุงอ๋อ
กดเลยไหม
player
เข้าลงเข้าป่ะ กูเข้าห้องแล้ว
เออ เอาลุงข้าวเหมือนกันอ่ะเข้าไป <laughs> ดูสิเขาเออปรับเป็นอะไร ไม่ต้องไม่ต้องสนใจเรื่องไอ้กลางคืนหรือเช้าแล้ว ทำเป็นอย่างนั้นก็ไปเลย เนาะ
เริ่มห้องตายเลย ว้ายอะ
เอออะไรอะไร
เสียงเครื่องกระเตือน
โอ้อากาศโอ้เช้าเช้ายังอย่างน้อยก็เออก็ดีหน่อย
ไอ้บิ๊ก
อึบอะไร
มันมันก็คนยังไง
ก็เลื่อนหันหน้าเอ้ยเอามา
ฮะ
เอามา
อะไรกูก้มหน้าอยู่
ว้า
ไหน ไหน
วู้ วู
ไหน้ ไหน
กูเองกูเองกูเอง
ไหนไหน
จะกระโดดทำไมว้าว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 เออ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 
ก้มหน้าก่อน ไหน มาดิ
ไอ้เหี้ยหน้าตามึงโคตรเหี้ยเลยเดี๋ยว
อุ้ย
เฮ้ย
มันปรับอะไรอะ
เฮ้ยมันปรับได้ด้วย ฮึบ
ทำไมกูเตี้ยจังอะ
มันปรับเอ่อกราฟิกได้ด้วยเดี๋ยวหันมาดิหันมาดิ
กูหันยาก
หันมาหากู
หันยาก
โอเคนี่ กูว่าปรับแบบเดิมอ่ะดีแล้วเพราะว่ามันมันคลาสสิกดีแล้วไปไปกลับไปเก็บคัพเค้กกัน ขาคนละทางนะอย่าหาทางเดียวกันอะไร
กูชนต้นไม้
เฮ้ยเพื่อนอยู่นู่นเพื่อนอยู่นู่นเพื่อนอยู่นู่น หรือเปล่า
รอกูด้วย
ไปนู่นดี กระโดดอ๋อมันต้องข้ามอีกทางนึง
อ๋อมันวิ่งไม่ได้เหรอ
ไม่รู้นี่ไงวิ่งได้หรือเปล่าวะ แล้วเพื่อนมึงไปทางไหนของมึงเนี่ย
มึงรอกูด้วย มึงคนไหนอะ
แล้วใครอีกอ่ะเขาเข้ามาเต็มเลยหรือเปล่า ประมาณสี่คน
อยู่ไหนอะ
เฮ้ยมีคนเข้ามาเต็มเลย
ไอวิกกูไม่เจอคนเลย
ก็เห็นแต่ชื่อมันเห็นแต่ชื่อ
ทำไมกูโดดไม่ได้
เฮ้ยใครอ่ะใครอ่ะสี่เก้าเก้าเก้า
ใคร ไม่รู้ ทำไมกูกูกระโดดไม่ได้
อืม
ทำไมกูกระโดดไม่ได้
ก็กดกระโดดเนี่ย
นี่เหรอ
เออ กดตรงเขียวๆอ่ะอันข้างล่างคือย่อ
ทำไมกูโดดไม่ได้
ฮะ
เหมือนกูย่อเลย
จะรู้เหรอ กูกระโดดได้
นี่ไงนี่ไงนี่ไง กูย่ออยู่จริงด้วย
มึงอยู่ไหนเนี่ยกูไม่เห็นเลย
กูอยู่บนภูเขา
เอา แล้วไปทำอะไรบนภูเขาอ่ะ
วิ่งเล่น กูกลัว
ไม่ไม่เห็นน่ากลัวเลยโอ้โอ้อะไรอ่ะ โอ้ไม่มันเลยไม่มันเลยออก
อะไร ทำไม เป็นไรอ่ะ
เอาเกมเอาเกม
ทำไม
เอาเถอะเอาเถอะ
มันทำอะไร
ไม่รู้
กูขอหาเจอกูขอหาไอ้เจ้าทะเลทับบี้
กูสร้างห้องแป๊บหนึ่ง
อืมงั้นเดี๋ยวกูหาทะเลทับบี้
บอกเลยว่ากูต้องปรับตอนกลางคืนนี่
เอ้ยไอบีมันยาก
เก็บคัพเค้กห้าอันนี่ง่ายๆเองห้าอัน
คัพเค้กหนึ่งอัน
versus อะไร game mode มีแค่ versus กับเอ่อครู โอ พี โอเค ชื่อห้องทำไม ชื่อห้องเดี๋ยวพิมพ์ชื่อห้องแป๊บนึง อยู่ประมาณห้องที่สิบนะ
ไปละ
เซิร์ฟที่สิบชื่อ
เอายังไงอ่ะ
ชื่อว่านาซิก
เอา
อะไร
เอา
อะไรหลุด
กูลงกดออก
เอาจะกดออกทำไมวะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ กดไทยเหมือนเดิม เสียเวลาจริงๆอ่ะอ่ะอีเลฟอีเลฟ
เข้ามาแล้วเหี้ยมึงด่ากูทำไม
อ่า
อันไหนวะ
อ่ะก็กดหลายคนสิ
อ๋อ
อ่ะกดเซิร์ฟเซิร์ฟเวอร์ที่สิบนะ เสียงคนหลอนเลย นี่ซาวหรือฮีอะไร เดี๋ยวอึ๊บแล้วก็สร้างห้องเล่น บอกเลยบรรยากาศหลอน โอ้โห เข้าไปนาซิกนาซิกเนี่ยเข้าห้องโอเค โอเคฮึบ รอคนบ้ามาเกิดตรงนี้ ฮึบ เกิดห้อง
ออก
อ๋อออกหาเลย
ไอ้นี่คืออะไรเนี่ย
ฮะ
เนี่ยสีแดงๆเนี่ย
ไม่รู้ มันเหมือนวิ่งอ่ะ อ๋อวิ่งอ่ะ
ทำไมมืด
โอ้ยเสียงอ่าเปิดให้ผู้ชมท่านผู้ชมดู เอ้ย เอ้ย ไอ้เหี้ยเสียงหลอนยังเดินเสียงเดินตัวเองยังหลอนไอ้เหี้ย
กูเสียง
นี่มึงเข้ามานานจังนะวะ เอ้ย โคตรหลอนเดี๋ยวกูไปเก็บคัพเค้กก่อนถ้าเกิดแล้วก็บอก
เปิง
เปิงเฮียอะไรแล้วกูกูตกใจแล้วไอ้วะ เสียงเพลงยิ่งหลอนภาพก็ยิ่งเอา
อ้าว
เข้าใหม่นาซิกอะนาซิกข้างบนสุดอะกดเข้าห้องเออ อยากลองไปเล่นภาคสองเหลือเกินแต่ภาคสองรู้สึกว่ามันจะโหลดไม่ได้เฮ้ยเกด้า อยู่ไหนวะ
มาแล้วมาแล้ว
ไปหาแป๊บนึง
น้องสาวน้องสาวพี่มาแล้ว
น้องสาวหาอะไรนะ
อ้ากูกูหันยาชิบหาย แค่ฟังยา
เอ้ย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 หันมาหากูหันยากจังมาอ๋อมันมีให้ปรับอยู่ ขึ้นไป
ไหนไหน
เราลืม ตรงไหนวะลืมแล้ว
ทำไมมึงหน้าขาวจัง
ไม่รู้
ไอ้หน้าขาว
ไอ้หน้าหีอึบ อึบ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  หน้าตาทุเรศชิบหาย ควายไอ้เหี้ย
อุ้ยทำไมกูกระโดดอ่ะ
อะไรมึง อะไรอะไร มึงจะ
กูตาย
ช่วยกูด้วย
ไอ้พี่กูตาย
กูกลับมากูกูไอ้เก็บเก่ง ไอ้
ไอ้พี่ กูหลอน
เห็นไหมเป็นไงตอนคืนแล้วก็มีตัวเชียร์ที่โผล่มา เข้ายังเข้ายัง
กูกลัว
เข้ามาสิจะได้หลอนด้วยกัน แต่มันตามกูไป
อ่ะ มึงมึงฟังคนเดียวเลย
ตามกูนี่กูตายเลย
มึงฟัง
เอา
กูกูไม่ไหว
แล้วปล่อยให้กูฟังฟังคนเดียว เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยไอ้ควายปล่อยกูเอ้ยเอ้ยเอ้ย
กูไม่กล้าเล่นนะกูลบเกมนี้ทิ้งแม่งเลยเชี่ย
ไอ้เหี้ยเกมเหี้ยอะไรเนี่ยมึงบอกให้เก็บข้าวสารไอ้เหี้ย
ภาคสามจะเป็นไง
หักซองไอ้เหี้ยนี่ภาคหนึ่งเอง ปล่อยกูอยู่คนเดียวกูว่าปิดคลิปเถอะ นะ ไอ้
ไอ้ แค่ไม่ครับต่อดีกว่านะ แค่ไม่ครับต่อแหละ
กูว่าไปเปลี่ยนเกมไหมครับเถอะแม่งกูกลัวจะได้ขี้คนตัวหายละไปละ